สวัสดีค่ะ หมอชิงนะคะ วันนี้นะคะก็จะมาดูระหว่างเครื่อง Thermage กับ Morpheus เนี่ยมันต่างกันยังไง อันดับแรกนะคะมาดูเรื่องความเหมือนกันก่อน คือทั้ง 2 ตัวเนี่ยเป็นคลื่นวิทยุเหมือนกันนะคะ หรือว่าที่เรียกว่า radio frequency ซึ่งคลื่นวิทยุเนี่ยเขาก็จะปล่อยเป็นพลังงานความร้อนจากหัวของทั้งสองเครื่องเนี่ยลงไปที่ผิวของเรา นอกจากในแง่ของการยกกระชับคลื่นวิทยุเขาก็จะเด่นในแง่ของการกระชับชั้นไขมันลดไขมันได้ด้วย ถึงแม้ว่าทั้งสองตัวเนี่ยจะเป็นคลื่นวิทยุเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ตัว Thermage เนี่ยค่ะจะเป็นคลื่นวิทยุชนิด monopolar คือเวลายิงเนี่ยคลื่นมันจะวิ่งจากตรงหัวไปที่แผ่นแปะ มันจะลงได้ลึกกว่า ก็คือมันจะลงจากผิวด้านบนไปลึกถึงชั้นไขมันได้เยอะกว่า ในบางคนก็ไปถึงชั้น SMAS แต่ว่า Morpheus เนี่ยมันเป็นไบโพล่าก็คือมันจะวิ่งอยู่ที่หัวค่ะ ดังนั้นเนี่ยมันก็อาจจะได้ตื้นกว่า แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือ Morpheus เนี่ยเขาจะมีการปรับความลึกได้ตามความต้องการ หมอจะเป็นคนดูว่าตรงผิวตรงไหนใช้ลึกใช้ตื้นนะคะ ก็จะปรับได้ตั้งแต่1มิล2มิล3มิล4มิลเลย โดยสรุปนะคะ คนที่หน้ามี fat เยอะๆ อยากลด fat เนี่ยก็มาใช้ Thermage นะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคนที่หน้ามีรอยยับย่นเยอะๆ มีความหย่อนคล้อยเยอะก็มา Morpheus นะคะ สำหรับหมอเองนะหมอจะดูว่าช่วงนั้นหมอต้องใช้หน้าหรือเปล่า อยากยกกระชับด้วย แต่ว่าหมอมีต้องใช้หน้าหมอก็จะเลือก Thermage คือถ้าหมอดูประเด็นเรื่อง downtime เนาะแต่ถ้าสมมติช่วงนั้นเนี่ยหมอแบบมีเวลาพักหน้าได้หน้าเป็นเข็มได้แล้วแบบหมออยากให้งานผิวหมอดีขึ้นด้วย หมอก็มา Morpheus เลย